สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เอาละครับท่านผู้ชมครับหนึ่งเมนูเสร็จไปแล้วเมนูนี้ผมกำลังเตรียมกุ้งใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ตัดกุ้งเอาหัวออกนะครับแล้วก็ตัดขาอย่างนี้ครับผมอยากจะเก็บเปลือกกุ้งเอาไว้ด้วยสำหรับทำข้าวอบกุนเชียงครับ กุ้งเนี่ย ผมใช้ไม้สอยขี้จากข้างหลังเขาออกมานะครับนะตอนนี้ก็หมดแล้วสอยออกหมดแล้วตัดขาเรียบร้อยล้างอีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับได้แล้ว หม้อต้มน้ำหน่อยผมใช้น้ำนะครับ ใส่ลงไปเพื่อเราจะต้ม กุนเชียงก่อนที่เอาไปทอดครับ โอเค เรามีกุนเชียงครับเราก็มีข้าวผมมีอกไก่ด้วยผมมีเห็ดหอมซึ่งเห็ดหอมล้างน้ำแล้วแล้วก็แช่จนนิ่มแล้วกับน้ำที่เราพร้อมที่จะหุงกับข้าวนะครับแต่กุ้งผมเลือกที่จะมีเปลือกเก็บเอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้กุ้งเนี่ยเสียความชื้นไปเยอะเกินไปโดยเอาเปลือกเก็บเอาไว้ก่อนเวลาเราจะกินเราก็แกะเปลือกออกแล้วกุ้งจะได้สุกแบบมีน้ำนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราเข้ากุนเชียงเรามาทำกุนเชียงกันก่อน ผมหั่นเลยนะครับ หั่นเฉียงๆอย่างนี้ กุนเชียงครับ เสร็จแล้วรากผักชีเดี๋ยวล้างหน่อย รากผักชีครับกระเทียม เดี๋ยวเราจะบุบเขา นี่ครับเออหั่นไก่หน่อยครับ ไก่อยากจะหั่นเป็นเต๋านะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ใช้อกนะครับ โอเคเราได้ไก่แล้วเราก็จะมาได้เห็ดอีกครั้งหนึ่งครับเป็นเห็ดหอมที่แช่น้ำจนนุ่มแล้ว เอาขาเห็ดออกก่อน เห็ดหอมตัดขานะครับเป็นเห็ดหอมแห้งก็จะดีกว่าเห็ดหอมสดนะครับเพราะเห็ดหอมแห้งเนี่ยจะได้ความหอมมากกว่าเห็ดหอมสดครับผม เห็ดหอมหั่นสี่นะครับ น้ำเดือดแล้ว ต้มกุนเชียงหน่อยครับ โยนกล้วมไปเลย เกือบครบแล้วครับ ครกเราตำรากผักชีกับกระเทียม ตำรากผักชีกับกระเทียมนะครับ กุนเชียงเราต้มหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ความหวานของกุนเชียงเยอะเกินไปต้มเอาความหวานออกซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเวลาเราไปทอดเนี่ยเขาจะได้ไม่ดำมากครับ น้ำมันน้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับใส่ลงไป เอาละกุนเชียงเราได้แล้ว เราก็จะใส่กุนเชียง ลงไปในกระทะที่มีน้ำมัน ทำแบบผมจะต้องอย่าให้น้ำมันร้อนนะครับ <laughs> น้ำมันร้อนแล้วไปเทอย่างนี้กระเด็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง ผมก็จะคั่วกุนเชียงกับน้ำมันของเราให้หอมก่อนครับ ทีนี้ข้าว เราล้างหน่อยครับ แล้วก็จะคั่ว กุนเชียงให้หอมก่อนครับ สีกุนเชียงก็จะไม่ดำง่ายนะครับแล้วเราไปต้มน้ำเขาซะก่อนหน่อยนึง ก็รอให้ น้ำมันที่ออกมานี่ก็จะหอมนะครับเพราะเป็นน้ำมันถูกรีดออกมาจากตัวกุนเชียงด้วย คั่วอย่างนี้ให้เขาเหลืองหน่อยนะครับให้กุนเชียงเหลืองหน่อยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเข้าจะทำข้าวอบเนี่ยสีที่เข้มๆจัดๆเนี่ยก็จะมีน้ำที่เราจะต้องทำให้ข้าวสุกเนี่ยก็ทำให้กุนเชียงเนี่ยนุ่มลงนะครับ สีเขาก็จะจางลงไปด้วยเอาละครับเริ่มเหลืองผมลดไฟ เสร็จแล้ว ผมเอาน้ำมันออกหน่อยครับ ผมมีกระเทียมรากผักชีครับ ทีนี้เราก็จะผัดกระเทียมนี้ให้หอมหน่อยนะครับ เริ่มหอมกระเทียมผมก็ใส่พริกไทยหน่อยครับ พริกไทยเริ่มหอมแล้วครับผมใส่ไก่นะครับ ไก่ เราก็ไม่ต้องให้สุกมากนะครับเอาเพียงให้หอม โอเคจากนั้นก็เป็นหอมแล้วเราก็ใส่กุ้งเลยครับ กุ้งแล้วก็เห็ดหอม น้ำมันที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เพิ่มไปหน่อย เสร็จแล้วข้าวที่เราล้างไว้ครับ ปรุงรสครับซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยครับ ใส่น้ำที่เราแช่เห็ดครับ ขอชิมหน่อยก่อนครับ พอน้ำเริ่มเดือดผมก็จะชิมนิดนึงก่อนดูซิว่าซีอิ๊วขาวเราพอไหม อบแล้วครับ เตาอบเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับท่านผู้ชมครับอบข้าวของเราให้สุกขอกระดาษฟอยล์ครับปิดแล้วครับ เอาละครับผมจะเข้า เตาอบแบบนี้สักครึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สามสิบห้า โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันสางหลังจากสามสิบห้านาทีครับ ข้าวอบเราเสียงดังในเตาอบเสียงดังแล้วครับเดี๋ยวไปดูเลย นี่เลยครับ เราจะเสิร์ฟในหม้อนี้ กุ้งโอ้โห หอมเลยครับ กุ้งทั้งเปลือกเนี่ยท่านผู้ชมครับเราใส่เอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเนื้อกุ้งเขาแห้งน้ำเพราะฉะนั้นจะช่วยให้กุ้งเราไม่กระด้างครับก็จะมีผักชีหน่อยครับโอ้ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับข้าวอบกุนเชียงครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ ข้าวอบกุนเชียงก็ต้องชิมแล้วครับกุนเชียงเห็ดข้าว ตัวข้าวเนี่ยจะมีกลิ่นซีอิ๊วแล้วจะมีความกลมกล่อมจากกุนเชียงเนี่ยเข้าไปอยู่ในน้ำก็ไปซึมอยู่กับตัวข้าวนะครับก็จะให้รสเค็มเหมือนกันแล้วเวลาเรากินข้าวที่ไม่เค็มจัดไปเนี่ยพอเจอกุนเชียงที่มีรสชาติเนี่ยก็จะทำให้มีรสชาติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้ความหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเวลาเราอบเนี่ยเราปิดทุกอย่างรวมกันแล้วให้ข้าวเราอุนะครับกับน้ำที่เราใส่ลงไป คือน้ำที่เราแช่เห็ดหอมเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ย เวลาอบอธิบายนิดนึงครับท่านผู้ชมครับผมใช้ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ สามสิบห้านาทีเนี่ยด้วยความหนาของข้าวประมาณนี้ถ้าท่านผู้ชมอาจจะใช้อันนี้ผมเพิ่มเวลาไปด้วยนะครับจากสามสิบห้านาทีเนี่ยเราเพิ่มเป็นเป็นห้าสิบนาที เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองดูว่าถ้าสมมติว่าความหนาของข้าวประมาณนี้ใช้เวลาห้าสิบนาทีได้สบายเลยนะครับแล้วอุณหภูมิเนี่ยถ้าปิดฝาแน่นๆเลยไม่ให้อากาศหายใจเลยเนี่ยสองร้อยยี่สิบ สองร้อยองศาได้เลยนะครับสองร้อยองศาซีก็จะได้ข้าวที่อบออกมาหอมเลยทีเดียวแต่ถ้าท่านผู้ชมเอาข้าวบางลงไปหน่อยจะใช้เวลาเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับเร็วขึ้นนะครับแต่จะขอแนะนำว่าอย่าให้ใส่ภาชนะเข้าไปอบแบบภาชนะที่เป็นปากกว้างก้นก้นแคบนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ย จะอยู่ที่ข้างบนข้างล่างจะแฉะแล้วก็ข้างบนเนี่ยมันจะไม่สุกเอาเวลาเราใส่ข้าวดิบลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากันอย่างนี้ดีกว่านะครับเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นข้าวอบกุนเชียงซึ่งค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงครับแต่วิธีการทำไม่ยากเลยใช้เวลาคือในเตาอบเท่านั้นเองเอาละครับท่านผู้ชมครับสองเมนูจบไปเรียบร้อยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับวันอาทิตย์แปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ